ไป แปลงแม่นเข้าได้ปะได้ มีของอยู่แล้ว ไอเรานะมันมีของอยู่แล้ว เนี่ย resistance กระจุย แต่ไม่เป็นไรเพราะสุดท้ายก็ อย่างที่ว่านั่นแหละ มันจะไม่ติดก็เพราะโชคชะตาแล้วล่ะ ค่า เหนื่อยมากไต่หอ สู่ฮกมึงเคจริง เราจะลดเกรดแม่งอย่างเดียวลดเกรดหมู่รัวๆกันไปตันกูเลยเหรอฮะ ตันกูเลยเหรอเนี่ย โปรโวกไว้ก่อนเราฆ่าตัวนี้ก่อนแล้วกันนะ นะโอเคโอเค ตัน อันนี้ผู้กันใส่รูนสตันนะ ไม่ผ่านรอบนี้พักเหนื่อยก็พักไม่รักก็พอโอ้ยอะไรกันวะเนี่ย เฮ้ยไม่ติดขี้อีเวน เอ้ย ชั้นหนึ่งอ่ะพอใช้ผู้กันอ่ะง่าย ชั้นสองก็ โอเค เรียกว่าเกือบง่าย เกือบง่ายแต่พอชั้นสามเนี่ยโอ้โห เหนื่อย แรงเหลือเกิน มันช่างแรงซะเหลือเกิน เมื่อกี้ก็ไม่ติดขีนะไอทีหนึ่งอะ <sighs> ไม่ผ่านรอบนี้ควรพักเลยใช่ปะ สุดจริง มันเหนื่อยตรงชั้นเนี้ยมันไม่สามารถกดออโต้ได้เว้ย สักชั้นไม่สามารถกดได้เลย แม่งโคตรโหดโหดจริง นี่ผมเล่นหออยู่กับหอมาชั่วโมงแล้วนะเหนื่อยอ่ะ ดอแท้ดอแท้งงแง คิวผมก็จะคึกคักหน่อยนะครับตอนไต่หอนะฮะเรียกว่าคึกคักนะครับ มันมีตัวที่ไม่เร่งเกตละ นะเพราะฉะนั้นเกตเราน่าจะทันผมคิดว่านะแต่ว่าตอนนี้โดนหักดาบแทน อีนี้เร่งเกตอยู่ ค่ายตัวนี้ก่อน ประทับท่าแล้วเว้ยเพื่อน มาละมาละ ความวิบัติผมมาละ โอเค โอ้ย อย่างนี้พอคุยได้ เดี๋ยวเรามาบีบชั้น3ก่อน เรามาบีบชั้นบอสก่อนว่าชั้นบอสอ่ะผมควรทำอะไรบ้าง เรามาบีบกันก่อนเนี่ยเราคุยกันตั้งแต่ตอนนี้เลยเรามาบีบกันก่อนตอนนี้ผมว่าชั้นนี้มันผ่านแล้วล่ะ มาบีบกันก่อนว่าเราควรจะทำไง เราควรจะ อะไรนะใช้ท่า3ของผู้กันแล้วก็ใช้ท่า2ของผัว อย่างเดียว อย่างเดียวห้ามกดท่า2ผู้กันเด็ดขาด อันนี้ผมเข้าใจถูกปะ เรามา recheck กันก่อน เรามา recheck กันก่อนนะ อันนี้ผมเข้าใจถูกเลยใช่ไหมผมควรจะเล่นแบบนี้ ควรทำแบบนี้ ใช่ไหม พาราโปโวกแล้วอมตะตัวเองเลยอย่างเดียวไม่ต้องทำอย่างอื่น ใช่ไหม เฮ้ยไม่วีบอย่างนั้นนี่ โถ่เอ้ยเดี๋ยวก็ไปรั่วอีกอะ ถ้า อะไรนะไอ้ท่าของชื่ออะไรอะ ท่าของผัวควรแช่ปะ ควรจะแช่ไหม เออ เราควรจะแช่ไหม เราควรจะแช่ไหมคิดว่าไง บีบสั้นๆฆ่าบอสให้ตายก็อยากจะฆ่าอยู่หรอก อันนี้ดูดีอันนี้ดูดี อ่ะอันนี้ดูดีหน่อย ชิบหายแล้วพารากู พาราแม่งติดตันน่ะ เชี่ยเอ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย